นั้น long term เนี่ยมองแล้วไม่มีอะไรจะหยุดยั้งมันได้หรอก Bitcoin เพียงแต่ว่า short term เนี่ยตรงนี้ รอการสร้างฐานตรงนี้ให้เสร็จซะก่อน นะครับ ก็จะเป็นฐานซึ่งใหญ่มาก พอขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะมีกำลัง คือมันมันอยู่ใน uptrend มาอย่างมหัศจรรย์เลยนะจากเนี่ยจาก ไม่กี่ตังค์เนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วมันมีถึงแสนหนึ่งนะฮะแล้วมีแนวโน้มเลยว่าจะขึ้นไปถึงสามแสน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มใหญ่เนี่ยก็คาดว่าจะขึ้นไปถึงสามแสนค่อนข้างจะแน่นอน แต่ว่าแนวโน้มระยะสั้นเนี่ย มันครบองค์ประกอบที่จะต้องเกิด correction ใหญ่ขึ้นหน่อย
ค่ะ
องค์ประกอบคืออะไร อันที่หนึ่งเนี่ยคืออ่า support and resistance เนี่ย มัน มันโดนเบรก มันเป็นแนวเนี้ยเห็นไหมฮะ สีมันชืดไปหน่อยนะมันโดนเบรก
ค่ะ
ข้อที่สองมันเกิด bearish pattern ข้อที่สามแดง มันครบแล้ว
ครบแล้ว
เพราะตรงนี้เนี่ยเราบอกว่าทองคำเนี่ยจะลงชั่วคราว
ค่ะ
ครับ ลงไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยจะลงไปตรงนี้หกหมื่น แต่เราคาดว่าไม่น่าจะถึงนะฮะน่าจะแถวๆเนี้ยแถวๆนี้
ค่ะ
แถวปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่นี่ก็รอดูกันอีก นั้นปัจจุบันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยระยะสั้นเนี่ยอยู่ในขาลงไม่ใช่ทองคำบิตคอย
ค่ะ
บิตคอยบิตคอยระยะสั้นอยู่ในขาลงนะครับ แต่คาดว่า น่าจะเอาอยู่ตรงเนี้ยแถวเนี้ย ส่วนระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่ บิตคอยยัง bullish มากอยู่นะครับ
ค่ะ ก็คือสูงสุดเท่าที่จะไปได้มองอยู่ประมาณ ช่วงนี้มองอยู่ประมาณ สามแสน ซึ่ง เอ่อที่ค่ะ
ระยะสั้น ระยะสั้นไปถึงขนาดสามแสนไม่ได้หรอกครับนั่นระยะยาว ระยะสั้นก็คาดว่าน่าจะไปถึงแสนกว่าๆอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ใช้เวลาสร้างฐานอีกสักพักใหญ่นะฮะกว่าจะไปถึงทะลุแสน barrier ได้เนี่ยตอนนี้เอาแค่แสนนึงก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ หลังจากนี้เนี่ยค่ะคุณลุงตัวของ Bitcoin คุณลุงว่าด้วยภาพต่างๆที่มันเป็นตัว support เนี่ยค่ะ Bitcoin มันจะมีความแข็งแกร่งขึ้นไหมคะ เพราะว่าเราก็เห็นในปีนี้เนี่ยค่อนข้างได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอย่างเต็มตัว มีการเข้ามามีบทบาทของประธานาธิบดีมากมายเลย หรือว่าจุดนี้มันจะกลายเป็นจุดที่ทำให้ Bitcoin มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หรือว่าอีกด้านหนึ่งมันจะยิ่งสร้างความปั่นป่วนและผันผวนในภาพรวมมากกว่ากันค่ะ
คือถ้าดูระยะยาวเนี่ยนะฮะมัน bullish มาก มันไม่ใช่อเมริกันประเทศเดียวเนี่ยฮะ ประเทศอื่นๆก็เริ่มเก็บบิตคอยน์กันแล้ว
ค่ะ
นะเพราะมันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปเลยอ่ะมันสามารถเช็คได้ด้วยซ้ำว่าประเทศไหนบ้างที่เริ่มเก็บบิตคอยน์นะฮะอ่าแล้วเก็บเท่าไหร่อะไรพวกนี้มันมันเปิดเผย เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยมันขึ้นมากมายแน่นอนเลย เพราะจำนวนบิตคอยน์ทั้งหมดเนี่ยเท่าที่มันสามารถมีได้เนี่ยมัน ยี่สิบเอ็ด ล้าน
ค่ะ
อเมริกามีอยู่ตอนนี้อ่าอ่าเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือที่เขายึดมาได้อ่ะนะ
ค่ะ
ก็อ่าแสนแสนบิตคอยน์ใช่ไหมสองแสนบิตคอยน์นะฮะและจะซื้ออีกอ่าเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปจนจบปีอะไร เพราะนั้นก็คาดหวังว่าในระยะยาวข้างหน้าเนี่ยอเมริกามีเป้าหมายนะจะถือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของบิตคอยน์
ค่ะ
ประเทศอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับประเทศใหญ่ๆอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการแย่งกันซื้อบิตคอยน์ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าจากการที่จะซื้อประเทศจะเริ่มซื้อบิตคอยน์ได้เนี่ยมันต้องผ่านกฎหมายก่อนก็นั้นก็อยู่ในขั้นตอนนะฮะเมื่อไหร่ที่ขั้นตอนไฟเขียวมาปั๊บเนี่ยแล้วซื้อได้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มที่แย่งกันซื้อ ตอนนี้ที่มันขึ้นมันมีกำลังมากเพราะอะไรเพราะบริษัทเอกชน ซึ่งเขาไม่ต้องรอกฎหมายเขาเริ่มซื้อแล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรอ่ะอ่า BlackRock เนี่ยก็ถือเต็มเต็มไปหมดเห็นไหมแล้วก็บริษัทอะไรที่ซื้อถือ
ค่ะ
Bitcoin ใหญ่ที่สุดอ่ะจำชื่อไม่ได้ละนั่นก็ถือไม่ต้องเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์สองสามเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วอ่ะนะฮะนั้น
ค่ะ
long term เนี่ยมองแล้วไม่มีอะไรจะหยุดยั้งมันได้หรอก Bitcoin เพียงแต่ว่า short term เนี่ยตอนนี้รอการสร้างฐานตรงนี้ให้เสร็จซะก่อนนะครับ ก็จะเป็นฐานซึ่งใหญ่มาก พอขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะมีกำลังนะมันใจเย็นๆ Bitcoin เนี่ยรอสร้างฐานอีกนิดนึงใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ สรุปแล้ววันนี้นะคะ เราพูดคุยกันทั้งตลาดหุ้น แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกที่น่าสนใจกันพอประมาณค่ะ ด้วยความที่นักลงทุนน่ะค่ะ บางท่านถ้าเล่นในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมองว่าตลาดช่วงนี้ โอ้ ลงทุนยาก มีความผันผวนเยอะจากปัจจัยต่างๆที่คาดเดาไม่ได้ ถ้าอย่างนี้อยากขอแนะนำ อยากขอคำแนะนำคุณลุงค่ะ ว่าในช่วงที่รู้สึกว่าการลงทุนไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อเราเนี่ย เราจะต้องทำยังไงดีในฐานะนักลงทุนที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ก็ไปวัดนะทำบุญทำทาน
ทำบุญ
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยใช่ไหมเขาบอกว่าตรงนี้ตลาดไม่ดีก็มันก็พูดไม่ค่อยเห็นด้วยอ่ะอย่างตลาดเสร็จมันก็ดีดีมันก็ลงมาให้กำไรเรามหาศาลเนี่ยจะว่าไม่ดีได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ให้นั่งเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรก็ไปวัดวาไปฟังเทศน์ฟังธรรมเพราะมันดีเหลือเกินไม่รู้จะว่ายังไง นะตลาดทองคำมันก็ยังขึ้นอยู่อ่ะจะทำยังไงอ่ะเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่ นะมีตลาดบิตคอยน์เท่านั้นเองที่ให้รอการสร้างฐาน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียอะไร
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยตลาดมันอยู่ในสภาพซึ่งดีมากสำหรับนักลงทุน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรมันมาก ถือ long ถือ short position ที่ ที เอฟ เอ็กซ์ ก็ short แล้วนั่งเฉยๆ ถือ long position ที่ทองคำ long แล้วก็นั่งเฉยๆ ถือ long position ในบัญชีใหญ่ที่ Bitcoin ขณะนี้บัญชีย่อยนะก็นั่งเฉยๆรอรอการสร้างฐาน เห็นไหมฮะเราก็ว่างงานอ่ะ เพราะมันทำเงินให้เราทั้งนั้นเลยเนี่ยที่มัน long ขึ้นมาเนี่ย ก็เอาเงินจุกจิกไปทำบุญทำทาน พาลูกพาเมียไปเที่ยวอะไรก็ว่าไป เพราะตลาดมันเกื้อเราเหลือเกินช่วงนี้นะฮะ ก็ ขอให้พิจารณาแล้วกันใครว่าตลาดไม่ดีเนี่ยมันไม่รู้ดูจากอะไร